สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง Thip Thip Channel วันนี้ทิปก็จะพามีเงินมีทองและก็มีบุญมาเที่ยวทะเลที่จังหวัดจันทบุรีเที่ยวทะเลครั้งแรกของหมาจรจะเป็นยังไงบ้างจะตื่นเต้นวุ่นวายกันขนาดไหนตามทิปไปชมพร้อมๆกันเลยจ้า และตอนนี้ทิปก็มาถึงที่พักแล้วนะคะลงรถกันได้แล้วจ้าเด็กๆทริปนี้เราจะพักกันที่นี่ค่ะบ้านหาดปะการังหาดเจ้าหลาวจันทบุรี สำหรับการเดินทางมาที่นี่ก็ง่ายระยะทางก็ไม่ไกลแถมยังมีมุมให้ถ่ายรูปเยอะพอสมควรมีสระว่ายน้ำกลางแจ้งด้วยนะคะเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยและที่สำคัญที่เนี่ยสามารถพาน้องหมามาพักได้ฟรีย้ำค่ะว่าฟรีแถมบรรยากาศก็เงียบสงบเป็นส่วนตัวหาดน้ำก็ไม่ลึกลงเล่นน้ำได้ เดี๋ยวทิพย์จะพาไปชมบรรยากาศรอบๆของที่นี่กันนะคะตามมาเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งเล่นริมสระว่ายน้ำค่ะมีชิงช้าให้นั่งด้วยนะคะ จุดนี้ก็เป็นจุดถ่ายรูปที่สวยอีกจุดหนึ่งเลยล่ะค่ะ ไปต่อกันที่สระว่ายน้ำเลยจ้าสระน้ำที่เนี่ยจะมีสองสระนะคะจะมีสระเด็กแล้วก็สระผู้ใหญ่ส่วนสระผู้ใหญ่ก็จะมีความลึกตั้งแต่ หนึ่งถึงสอง เมตรครึ่งเลยล่ะค่ะสามารถเล่นน้ำได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ ชมบรรยากาศด้านล่างกันไปแล้วเดี๋ยวทิพย์จะพาขึ้นไปชมบรรยากาศด้านบนกันค่ะ ตรงจุดนี้เราสามารถมองเห็นที่พักได้โดยรอบแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยล่ะค่ะ วิวสวยมากค่ะทุกคน ชมบรรยากาศภายนอกกันไปแล้วมาชมภายในห้องพักกันค่ะห้องที่ทิปจองวันนี้ก็จะเป็นบ้านพักหลังใหญ่นะคะพักได้ สี่ถึงหก ท่านราคาวันธรรมดา สองพันห้าร้อย ถ้าเป็นวันหยุดก็ สามพัน บาท จะมีทั้งหมด สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำภายในห้องก็จะมีเตียงขนาด ห้า ฟุต หนึ่ง เตียงค่ะมีแอร์มีทีวีมีโต๊ะตู้เสื้อผ้า ว่าแต่สามสาวเนี่ยสำรวจห้องกันใหญ่เลย อ๋อลืมบอกไปอีกอย่างค่ะว่าที่นอนสำหรับน้องหมาเราจะต้องเตรียมมาเองนะคะเพราะว่าเขาไม่อนุญาตให้นำน้องหมาขึ้นนอนบนเตียงค่ะ และนี่ก็จะเป็นห้องน้ำที่อยู่ภายในห้องพักค่ะ โดยรวมแล้วห้องพักก็ถือว่าโอเคนะคะ และตอนนี้ก็ได้เวลาพาสามสาวไปเดินสำรวจพื้นที่กันแล้วค่ะ มาถึงก็ดมกลิ่นใหญ่เลย ถ้าเราพาน้องหมาออกมาข้างนอก เราควรใส่สายจูงด้วยนะคะ จะได้ไม่ไปรบกวนนักท่องเที่ยวคนอื่นด้วยค่ะ ดมไปดมมาขอปล่อยกลิ่นไว้ก่อนนะแม่ เดี๋ยวหลงทาง จุดนี้ก็จะเป็นทางลงหาดนะคะ ช่วงที่เรามาถึงอ่ะเป็นช่วงบ่าย เป็นช่วงที่น้ำลง ตรงบริเวณหน้าหาดก็จะเป็นทรายหมดเลยค่ะ มีเงินมีทองแล้วก็แม่มีบุญ ตื่นเต้นใหญ่เลย ได้เห็นน้ำทะเลครั้งแรก หาดทรายยาวมากค่ะทุกคน แต่น้ำไม่ลึกนะคะ ขนาดเดินลงมาตั้งไกล แต่น้ำก็ยังไม่ลึกเลย เหมาะกับการพาน้องๆมาเดินเล่น หรือจะถ่ายรูปวิวสวยๆก็สุดๆเลยค่ะ ว่าแต่ตอนนี้ทิพย์ขอพาสามสาวมีเงินมีทอง มีบุญไปเล่นน้ำทะเลก่อนนะคะ หาดเจ้าหลาวเป็นอีกหนึ่งหาดที่สวยงามมากๆของจังหวัดจันทบุรีเลยก็ว่าได้ค่ะ โดยเฉพาะที่บ้านหาดปะการังตรงนี้ จะเป็นหาดทรายที่ทอดยาว บวกกับน้ำทะเลก็ไม่ลึก เหมาะกับการพาน้องๆหนูๆหรือน้องหมามาเล่นน้ำ คลื่นไม่แรง น้ำไม่ลึก หรือถ้าใครที่ชอบถ่ายรูป จุดนี้ก็ถือเป็นจุดถ่ายรูปที่สวยอีกจุดเลยล่ะค่ะ ด้านหน้าเป็นทะเล ด้านหลังเป็นวิวภูเขา สวยจึ้งไปเลย ว่าแต่แม่มีบุญ ทำไมหนูนอนแช่น้ำอยู่ตรงนั้นล่ะลูก ไม่เดินมาทางนี้ล่ะ เล่นน้ำทะเลกันจนหนำใจแล้วก็ได้เวลาขึ้นไปล้างเนื้อล้างตัวแล้วจ้าสาวๆ มีเงิน มีทอง มีบุญ อาบน้ำล้างเนื้อล้างตัวเสร็จแล้ว เดี๋ยวมีเงินมีทองมีบุญ จะพาทุกคนมาดูบรรยากาศยามค่ำคืนของที่นี่กันค่ะ อยากจะบอกว่าบรรยากาศยามค่ำคืนของที่นี่คือดีมาก เย็นสบายเงียบสงบเป็นส่วนตัวสุดๆ ส่วนสามสาวก็มานั่งดูพ่อๆเล่นน้ำกัน ข้อห้ามอีกอย่างของบ้านปะการังก็คือ ห้ามน้องหมาลงสระว่ายน้ำนะคะ และในคืนนี้ทิพย์ก็ต้องขอตัวพาสามสาวมีเงิน มีทอง มีบุญ ไปนอนพักผ่อนก่อนนะคะ ขอทิ้งท้ายไปกับบรรยากาศริมสระว่ายน้ำของบ้านปะการัง แล้วเจอกันพรุ่งนี้เช้าค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน เช้าๆแบบนี้ไปเดินเล่นริมชายหาดกันค่ะ แหมสามสาวแต่งตัวสวยกันเลยนะ จะไปเที่ยวที่ไหนกันจ๊ะ ได้เวลาไปเดินเล่นชายหาดกันแล้วจ้าสาวๆ Let's go เดินต่อสิจ้าสาวๆ เดินเดินอยู่จุดแบบนี้จะถึงเมื่อไหร่เนี่ย ช่วงเช้าจะเป็นช่วงที่น้ำทะเลขึ้นค่ะ บริเวณหน้าหาดเราสามารถมาพายเรือเล่นได้นะคะ หรือจะพาน้องหมามาเดินเล่น ขุดดิน ขุดทรายก็ดีเลยค่ะ จริงๆแล้วถ้าเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาว น้ำจะขึ้นเยอะมาก บริเวณนี้คือน้ำขึ้นมาเต็มเลยค่ะ เล่นขุดทรายกันใหญ่เลยนะสาวๆ เอาให้เต็มที่เลยจ้า ในช่วงเทศกาลวันหยุดยาวๆแบบนี้ หากใครที่กำลังมองหาที่เที่ยวพักผ่อน จันทบุรีก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่บรรยากาศดี มีครบทั้งภูเขาทะเล อาหารก็อร่อย ผู้คนก็น่ารัก แถมยังมีที่พักดีๆ ราคาไม่แรง มีให้เลือกเยอะมาก อย่างเช่นบ้านปะการังแห่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งที่พักที่อยู่ติดกับหาดเจ้าหลาว ทะเลที่สวยที่สุดในจันทบุรี ที่พักที่เหมาะกับการพาครอบครัวมาพักผ่อน บรรยากาศดีเงียบสงบเป็นส่วนตัว บ้านพักสะอาด พนักงานบริการดี พูดจาเพราะ ที่สำคัญน้องหมาเข้าพักฟรีด้วยค่ะ และในคลิปนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ สำหรับคลิปหน้าทิพย์จะพาไปแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ จะได้ไม่พลาดชมกับคลิปอัปเดตใหม่ๆ จากช่องของเราก่อนใคร สำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้ว กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ